สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมียวจาก Miyaoke Channel อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะเรามัดรวมคำศัพท์มาให้ถึง 6 หมวดจบใน EP เดียว ไม่ว่าจะเป็นหมวดโรงเรียน ตัวเลขการนับ วันเวลา ไปจนถึงเรื่องการทำงานค่ะ ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมล่ะคะ ใช่ค่ะ เยอะจริงๆ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าคัดมาแล้วว่าได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมจะอัปเกรดคลังคำศัพท์กันแล้ว ไปเริ่มกันเลย セクション1学校โรงเรียน สถานศึกษา 1先生ครู อาจารย์先生質問がありますคุณครูคะ มีคำถามค่ะ 2学生นักเรียน นักศึกษา私は学生ですฉันเป็นนักเรียน 3留学生นักศึกษาต่างชาติ私は留学生ですฉันเป็นนักศึกษาต่างชาติค่ะ 4学校โรงเรียน สถานศึกษา学校へ行きますฉันไปโรงเรียนค่ะ 5勉強การเรียน การศึกษา私は日本語を勉強していますฉันกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ 6日本語学校โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่น私は日本語学校に通っていますฉันเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นค่ะ 7小学校โรงเรียนประถม子供は小学校に行っていますเด็กๆไปโรงเรียนประถมค่ะ 8中学校โรงเรียนมัธยมต้น私は中学校に通っていますฉันเรียนที่โรงเรียนมัธยมต้นค่ะ 9高校โรงเรียนมัธยมปลาย高校に行きたいですฉันอยากไปโรงเรียนมัธยมปลายค่ะ 10大学มหาวิทยาลัย私は大学生ですฉันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยค่ะ 11教室ห้องเรียน教室で勉強しますเรียนในห้องเรียนค่ะ12クラスชั้นเรียน ห้องเรียนクラスが始まりますคาบเรียนกำลังเริ่มค่ะ13行くไป学校に行きますฉันไปโรงเรียนค่ะ14来るมา先生が来ますคุณครูจะมาค่ะ15帰るกลับ学校が終わったら帰りますพอโรงเรียนเลิกก็จะกลับค่ะ ถ้าทุกคนคุ้นคำเกี่ยวกับโรงเรียนแล้ว ไปต่อกันด้วยตัวเลขและการนับ ซึ่งเป็นพื้นฐานทางข้อสอบและการสื่อสารกันเลยค่ะ セクション2数ตัวเลขจำนวน1 0 0 0から始めますเริ่มจาก0 2 1 1一番好きですชอบที่สุด3 2 2りんごを2個くださいขอแอปเปิ้ล2ลูกค่ะ4 3 3 3人で行きますไป3คนค่ะ5 4 4 4紙を4枚くださいขอกระดาษ4แผ่นค่ะ6 5 5 5時に会いましょうเจอกันตอน5โมงนะ7 6 6 6ヶ月勉強しますเรียน6เดือน8 7 7 7 7人で行きますไปกัน7คนค่ะ9 8 8 8人の友達がいますมีเพื่อน8คนค่ะ10 9 9 9日本に9ヶ月いましたอยู่ที่ญี่ปุ่นมา9เดือนแล้ว11 10 10これは10番目に好きですอันนี้ชอบเป็นอันดับที่10ค่ะ 12 11 11 11時に会いますเจอกัน 11 โมง 13 12 12 12月に帰りますจะกลับเดือนธันวาคม พอเราพูดตัวเลขได้แล้ว ไปต่อด้วย เดือน วัน เวลา ซึ่งใช้ได้ทุกวันกันเลยค่ะ セクション3月เดือน1 1月มกราคม1月に日本へ行きますจะไปญี่ปุ่นเดือนมกราคม2 2月กุมภาพันธ์2月は寒いですกุมภาพันธ์อากาศหนาว3 3月มีนาคม3月に卒業しますจบการศึกษาเดือนมีนาคม4 4月เมษายน4月から新学期ですเปิดเทอมใหม่ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป5 5月พฤษภาคม5月は休みがありますพฤษภาคมมีวันหยุด6 6月มิถุนายน6月に雨が多いですมิถุนายนฝนตกบ่อย7 7月กรกฎาคม7月に旅行しますกรกฎาคมจะไปเที่ยว8 8月สิงหาคม8月は暑いですสิงหาคมอากาศร้อน9 9月กันยายน9月から授業が始まりますเริ่มคาบเรียนตั้งแต่กันยายน10 10月ตุลาคม10月に試験がありますตุลาคมมีสอบ11 11月พฤศจิกายน11月は涼しいですพฤศจิกายนอากาศเย็นสบาย12 12月ธันวาคม12月に帰国しますธันวาคมจะกลับประเทศ13何月เดือนอะไรこれは何月の予定ですかนี่คือกำหนดการของเดือนไหนคะ セクション4曜日วันในสัปดาห์1曜日วัน今日は何曜日ですかวันนี้วันอะไรคะ2日曜日วันอาทิตย์日曜日は休みですวันอาทิตย์หยุด3月曜日วันจันทร์月曜日から学校が始まりますโรงเรียนเริ่มวันจันทร์4火曜日วันอังคาร火曜日はテストがありますวันอังคารมีสอบ5水曜日วันพุธ水曜日にプールへ行きますวันพุธไปสระว่ายน้ำ6木曜日วันพฤหัสบดี木曜日はアルバイトですวันพฤหัสบดีทำงานพาร์ทไทม์7金曜日วันศุกร์金曜日は映画を見ますวันศุกร์ดูหนัง8土曜日วันเสาร์土曜日に友達と会いますวันเสาร์เจอเพื่อน9何曜日วันอะไร会議は何曜日ですかประชุมวันอะไรคะ ต่อไปสรุปเวลาทั้งวันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อวาน และคำบอกความถี่กับระยะเวลากันค่ะ セクション5時間คำบอกเวลา ความถี่ ระยะเวลา1今日วันนี้今日は暑いですวันนี้อากาศร้อน2明日พรุ่งนี้明日は雨ですพรุ่งนี้ฝนตก3昨日เมื่อวาน昨日は忙しかったですเมื่อวานยุ่งมาก4毎日ทุกวัน毎日コーヒーを飲みますดื่มกาแฟทุกวัน5週間สัปดาห์2週間日本に行きますไปญี่ปุ่น2สัปดาห์6ヶ月เดือน3ヶ月勉強しましたเรียนมา3เดือน7年ปี5年間日本語を勉強していますเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นเวลา5ปีแล้ว 8回ครั้ง一回だけ行きましたไปแค่ครั้งเดียว 9何回กี่ครั้ง日本へ何回行きましたかไปญี่ปุ่นมากี่ครั้งแล้วคะ セクション6しごとการทำงาน 1アルバイトงานพาร์ทไทม์週末にアルバイトをしますทำงานพาร์ทไทม์วันหยุด 2するทำ勉強をしますเรียนหนังสือ จบแล้วสำหรับ N5 Vocab Challenge EP 3 นะคะ วันนี้เราเริ่มจากคำที่เกี่ยวกับโรงเรียน ต่อด้วยตัวเลขการนับ เดือนวันเวลาและงาน สรุปครบในตอนเดียวกันเลยค่ะ มีเคล็ดลับฝึกให้คล่องอยู่ 3 อย่างนะคะ วันนี้คือ 1. ฟังหยุดพูดตาม Shadowing ทีละประโยค 2. สลับถามตอบอย่างเช่น何曜日月曜日です 3. ทำการ์ดเดือนวันเวลาแล้วฝึกตอบเร็วภายใน 3 วินาที วันนี้ทุกคนเก่งกันมากๆเลยค่ะ ที่เรียนจนจบ ตอนหน้ามา up level กันต่อนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ